ร้อยเรื่องเมืองไทย
กรุงเทพพระมหานครแรกสร้างขนาดไม่ใหญ่โตนัก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระราชอุตสาหะฟื้นฟูย่านการค้า ตลาด ชุมชน ส่งให้ขยายพื้นที่เกษตรกรรมออกยังชานพระนคร ผู้คนพลเมืองที่แตกสานสร้างเซ็นอพยพเข้ามาอยู่อาศัย ทำมาหากินปลูกบ้านสร้างเรือน ย่านเก่าแก่ที่มีมาแต่ครั้งกรุงเก่า อาทิบ้านบาได้ชื่อจากช่างฝีมือตีบาเหล็กสำหรับพระสงฆ์ บ้านบุริมคลองบางกอกน้อยใกล้วัดสุวรรณาราม แหล่งตีขันลงหินและเครื่องโลหะ ย่านนางเลิงได้ชื่อจากแหล่งผลิตอีเลิง โอ่งดินเผาใส่น้ำของชาวมอญ เปลี่ยนแปลงเป็นตลาดแห่งแรกของพระนคร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บ้านช่างหล่อ ย่านหล่อพระพุทธรูปและเทวรูป กรุงเทพพระมหานครเคยเป็นด่านขนอนตลาดมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ชาวต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายมากขึ้น ตลาดการค้าต่างประเทศช่วงแรกอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ริมคลองมอนแถบบ้านของขุนนางตระกูลบุญนาค และนิวาสถานของพระยาจุฬาราชมนตรีเจ้ากรมท่าขวา เป็นอู่เรือและย่านค้าของชาวต่างชาติ มาแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีชุมชนต่างชาติกระจายอยู่ทั่วไป ทั้งมุสลิมแถบมัสยิดต้นสน เรียกมาแต่เดิมว่ากุดีใหญ่ กุดีแขกเจ้าเซนหรือมัสยิดกุดีหลวง และกุดีขาวหรือมัสยิดบางหลวง ถัดไปไม่ไกลคือศาลเจ้าเกียนอันเกง ศาลเจ้าของชาวจีนที่เข้ามาตั้งชุมชนในเมืองบางกอกตั้งแต่ครั้งกรุงธนบุรี รวมถึงโบสถ์ซังตาครูสศูนย์กลางศรัทธาของคริสตศาสนิกชน ชุมชนสามศาสนาอยู่ร่วมกับชาวพุทธด้วยสามัคคีธรรมสืบมากว่า สองร้อย ปี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้พระบรมโพธิสมภารแผ่ไพศาล พระราชอาณาจักรสงบร่มเย็นปราศจากศึกสงคราม กรุงเทพพระมหานครจำเริญเป็นนครา ศูนย์กลางการค้าของสยามประเทศ ราษฎรทำมาค้าขายประกอบอาชีพมั่นคง เศรษฐกิจขยายสร้างความมั่งคั่งให้แก่ราษฎรและราชอาณาจักรเป็นรากฐานความเจริญสืบเนื่องมาตราบปัจจุบันสมัย
ร้อยเรื่องเมืองไทย